สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สำหรับเมื่อวานนี้ฮานอยของเราก็เข้าทั้ง4ฮานอยเลย ปังๆทุกนอยนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้เรานะคะ เพราะว่าเราจะแยกออกมาทั้งเฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP เพื่อนๆสามารถรูดได้เลยถ้าไม่ซื้อตามแนวทางที่เราวางเอาไว้ให้นะคะ ขอบคุณทุกคน ต่อไปก็เป็นฮานอยของวันที่9มกราคม 2565 นะคะ ก็มีตัวเด่นมี1มี3มี4มีตัวกันตัวรอง ของทุกฮานอยที่เราวางเอาไว้นะคะ ตัวเด่นจริงๆทั้ง4ฮานอยก็มี1 3 4นะคะก็มี1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 1 4 3ก็มี3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 4ก็มี40 42 44 46 48 47 2ก็มี20 24 23 25 26 28 0ก็มี00 01 02 04 06 08 5ก็มี51 53 55 57 59 54 9ก็มี91 90 93 95 97 98ส่วนตัวที่ไม่มีเลยหนิมชอบเข้าเนาะ เหมือนเมื่อวานนี้ไม่มี7เลยแต่7เข้าเฉพาะกิจเฉยเลย ก็มี6ก็62 63 67 68 7ก็มี74 77 78 79 8เมื่อวานนี้ปังมากเลย8ก็มี80 82 84 86เฉพาะกิจก็มีเด่น1กับ4ตัวรองตัวกันก็2กับ5พิเศษนี่9กับ3ตัวกันตัวรองก็0กับ2เมื่อวานนี้พิเศษกับเฉพาะกิจ สลับกันเข้า ปกติกับ VIP นี่เหมือนกันค่ะ รูดได้เลยมีเด่น1กับ4 0กับ3นะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้ให้มันอาจจะรู้เยอะนะเนาะก็รูดได้เลยนะรูดได้ให้ครบหมดทุกตัว รูดบนรูดล่างได้เลยไม่ต้องกลับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องของเรานะคะน้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยค่ะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสำหรับคลิปนี้ ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเฮงๆปังๆค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน